ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่บ๊วย ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งแล้วกัน พี่บ๊วยคะ เห็นชื่อขึ้นมาแล้วนะเนี่ย สวัสดี จริงเหรอคะ พี่บ๊วยไม่ได้เปิดไมค์ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนุ้ยลองไลน์บอกพี่บ๊วยแล้วกันเนาะ พี่บ๊วยลืมเปิดไมค์ โอเค แต่ว่าพี่บ๊วย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สักครู่นะ
พอได้ยินไหม
อ่ะมาแล้ว
อ๋อครับพอดีไม่ค่อยได้ใช้บ่อยครับ
ได้ยินไหมคะ
ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ยุคนี้เราต้อง ต้องปรับตัวไม่เป็นไร นุ้ยก็เพิ่งแบบใช้การจัดรายการแบบซูมแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยพี่บ๊วย
ครับ
เนาะ
อ่าครับสวัสดีคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ได้ยินนุ้ยชัดไหมคะ ค่ะ
ครับครับชัดเจนครับคุณนุ้ย
ได้เลย อ่ะ เสียงอาจจะดีเลย์นิดนึงนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะ เอาล่ะ วันนี้พี่บ๊วยมองภาพตลาดยังไง
ครับ
แล้วพรุ่งนี้จะวางแผนให้กับพี่ๆนักลงทุนยังไงดีคะ
ครับดูเหมือนวันนี้นะครับการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆเลยนะครับเราก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะพอที่จะ
ค่ะ
rebound ได้บ้างนะครับแต่ก็ไปไม่ไกลนะครับเราก็เล่นมาอยู่ตรงใกล้ๆลบยี่สิบจุดสำหรับ
ค่ะ
SET Index นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยนะครับก็เหมือนกับจะเด้งในช่วงเปิดตลาดบ่ายนะครับแล้วก็เริ่มซึมลงมาอีกแล้วนะวันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นแล้วว่าแรงกดดันในหุ้นกลุ่มหลักๆอย่างตัวของทางปตทปตทสผเนี่ยที่มีการอ่อนตัวลงตามราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยเราราคาน้ำมันดิบเมื่อวานเมื่อคืนลงแรงนะครับวันนี้ก็ยังดูจะเด้งไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าคุณนุ้ยโอ้มันก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม รุนแรงเนาะ
เริ่มที่จะ
ระบาดไวมาก
ไป ใช่ครับ
อืม
ไปโจมตีอเมริกาแล้วก็ยุโรปอีกรอบหนึ่งนะครับตัวเลขอเมริกาเนี่ยสามหมื่นคนแล้วนะนะครับถือว่าเยอะต่อวันที่กลับมาป่วยกันอีกรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนของบ้านเราเนี่ยก็เริ่มพูดถึงเรื่องของการใช้อู่ฮั่นโมเดลเนี่ยโอ้โหแบบ
อืม
เป็นการล็อกดาวน์แบบจริงจังเลยอันเนี้ย
ค่ะ
ต้องดูว่าตัวเลขเราจะลงหรือเปล่าถ้ายังไม่ลงต่ำกว่าหมื่นเนี่ยอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทำให้
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยการฟื้นตัวมันเปราะบางมากๆแล้วก็
อืม
ต่างชาติเนี่ยดูเหมือนกลับมา short เมื่อวานนี้นะครับหมื่นกว่าประมาณหมื่นกว่าสัญญานี่ก็ดูเหมือนเป็นสัญญาณว่าก็จะไม่ไหวเหมือนกันสำหรับต่างชาติที่ long ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เท่านี้ตัว เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง นะครับใครมี
ค่ะ
short let profit run ก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครที่มี long เนี่ยต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเราตั้ง stop loss ไว้ตรงไหนนะครับแต่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะครับว่าเป็นเด้ง
อืม ค่ะ
short เนี่ยก็ยังไงก็ถือต่อนะครับ
ค่ะ
อาจจะแบ่งทำกำไรได้บ้างนะครับแต่ว่า
อืม
low เดิมของรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปด จุดสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ตัว
ค่ะ
เอส ห้าสิบ ตัว ฟิวเจอร์เนี่ยก็น่าจะใกล้ๆแถวๆเก้าร้อยนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ที่เราเห็น เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง เนี่ยมันอึดกว่า อึดกว่าก็คือเวลาลงลงน้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันคือมันลงแรงกว่า
อืม
เซ็ต ห้าสิบ มาหลายวันแล้วนะครับ เราทำให้ค่า basis หรือว่าส่วนต่างอะมันเทรดต่ำกว่า เซ็ต ห้าสิบ ต้องแปดจุดนะวันนี้เลยเริ่มที่จะหดแคบลงมานะครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าติดลบน้อยกว่านั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะถามว่าไว้วางใจได้ไหม ก็ยังไว้วางใจไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าภาพคืนนี้เนี่ยเริ่มเห็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันเริ่มบวกกลับมาได้บ้างประมาณเกือบๆสองร้อยจุดเนี่ยก็น่าจะดูโทนของการที่ไม่น่าจะมีการนับ
อืม
panic ต่อเนื่องสำหรับตัวของตลาดหุ้นโลกนะครับ แต่ก็
ค่ะ
ยังไงถือเงินสดไว้เยอะหน่อยช่วงนี้
ถือเงินสดเนาะ
ใช่นะครับ เวลาที่ลงมาเราจะได้มี
อืม <chuckles>
นะครับเราจะได้มีกระสุนใช่ในการ
เก็บได้ไหมคะ <laughs>
ยิงออกไปซื้อหุ้นนะครับ หรือว่าก็ค่อยๆทยอยช้อนบ้างก็ดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช้อนหักนะครับ
อืมค่ะ
ช่วงนี้ถ้ารีบไป
<chuckles>
นะครับ
โอ้โฮ
ครับ
อย่างงี้ถ้าพูดถึงตัวหุ้นนะคะ พอที่จะมีหุ้น short ให้ไหมคะในช่วงนี้ ตลาดแบบนี้
ครับ ในส่วนหุ้น short นะครับ ก็มองว่าหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของตัวเอ่อในเรื่องในเรื่องของล็อกดาวน์แล้วก็ดูเหมือนจะ
อืม
rebound ไม่ไหว แล้วก็น่าจะลงต่ออย่างอย่างตัว
<chuckles> ค่ะ
เอ ดับเบิลยู ซี อย่างเงี้ยนะครับก็ถอยลงมาเรื่อยๆเนี่ยพอหลุดสี่บาทแล้วก็ถอยทำ
อ๋อ
low ใหม่ เพราะว่ามันมีโอกาสลงไปปิด
ค่ะ
gap ที่เปิดเอาไว้ช่วงประมาณไตรมาสสี่ปีที่แล้วด้วยนะครับ หรือพวกพวกกลุ่มตัวของตัวของห้างครับ
อืม
ซี อาร์ ซี อย่างเงี้ยนะครับผมว่าน่าจะยังซึมๆลงมา
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆฐานเดิมตรงบริเวณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ
อืม
อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวที่เราน่าจะ selective ออกมา short ได้นะครับส่วน
ทำได้เนาะ
ส่วนตัวของหุ้นกลุ่มพลังงานอย่างตัวของทางปตท.ปตท.สผ.ก็ short ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มี
ค่ะ อืม
gap เยอะมากเพราะว่าตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่ต้องตามดูสำหรับหุ้นไทยก็คือ
อืม อืม
เรื่องของการประกาศงบนะ บี บี แอลเค-Bank
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ยก็จะมีการประกาศออกมานะครับเดี๋ยวคงต้องดูว่าเป็นยังไง
อือฮึ
แต่ว่าทหารไทยประกาศออกมาแล้วตัวของตัวของ ที ที บี เนี่ยงบออกมาดีกว่า consensus
ค่ะ
นะครับ อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่า
อืม
ก็ยังมีแรงขายอยู่ดี คือแบงค์เนี่ยยังไงพอมีการล็อกดาวน์ก็มีความกังวลในเรื่องของหนี้เสียนะครับ
อืม
พวกต่างๆ พวกนี้ก็น่าจะส่งผลลบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ล่าสุด ที ที บี เนี่ยก็ถอยลงมาเริ่มหลุดต่ำกว่าหนึ่งบาทแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่มีหุ้นกลุ่มแบงค์นะนะครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ตัว Volume Block Trade วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่บ๊วย
ครับวันนี้ก็ตัวที่ยังหนาแน่นนะก็ยังเป็นตัวของกันกุลครับคุณนุ้ย
ค่ะ
นะครับกันกุลเนี่ยวันนี้มีปรับฐานลงมาก็จริงแต่ว่าถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่าโซนบริเวณอ่าสี่บาทเจ็ดสิบ
อืม
สี่บาทแปดสิบซึ่งเป็นโซนแนวรับเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ยังมีลุ้นขึ้นไปชนห้าบาทนะอาจจะไม่เห็นวันนี้พรุ่งนี้อาจจะยังมีโอกาสทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
volume block trade หนาแน่นทุกวันเลยนะครับสำหรับกันกุลก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ย่อเนี่ยอาจจะพอที่จะ trading ได้แต่อย่าลืมตั้ง stop เนี่ยนะครับให้ไว้ไม่เกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกันกุลนะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่พอ
ค่ะ
trading ฝั่ง long ได้นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ
อืม
Jasmine นะครับ
อา อื
ดูดูเหมือนหุ้นกลุ่มสื่อสารนี่ย้อนกลับมาเล่นกันนะครับจริงๆ Advance ดี
ม <chuckles> ค่ะ
แท็ก เนี่ยตัวของ ดี แท็ก งบออกมาดีแล้วก็ราคากลับมายืนสามสิบได้ถือว่าสวยนะนะครับตัวของ
อืม ค่ะ
Advance เนี่ยก็โอ้ยังกลับมายืนเหนือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็คาดว่างบนะครับหลายๆคนเนี่ยก็มองว่างบเนี่ยนะครับถ้าดูจาก
อืม
consensus เนี่ยก็คาดว่าน่าจะออกมาไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็
ค่ะ
มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นไปแถวๆโซนบริเวณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบได้แต่ว่า Jasmine เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์เล็กแหละก็มีโอกาสฟื้นขึ้นไปสามบาทหลังจากที่ตัวลูกเขานะครับ
อืม
เจ ที เอส เนี่ยวิ่งกันหูดับตับไหม้ไปแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ตัวนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสูงมากๆยังไงก็
อืม
ลองอาจจะพิจารณามาดู Jasmine หุ้นแม่เนี่ยอาจจะมีอพอมีโมเมนตัมในการเก็งกำไรในเชิงเทคนิคได้อยู่นะครับก็จะเป็นสองตัวที่ volume แบบที่ volume block trade เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ตัว อะฮะ หนาแน่น <chuckles> โอเค
ใช่ครับ
ค่ะพี่บ๊วย
ครับแล้วก็
อืม เชิญค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งคุณนุ้ยตัว เอเอ
คะ
วี เนี่ย volume block trade มาเยอะเหมือนกันเป็นหลักหมื่นสัญญาเนี่ยนะครับใช่ก็ยังไงเนี่ยน่าจะเป็น
เอวี ค่ะ
volume short ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยยังไงก็ตัวนี้แนะนำ
อืม
trading short นะ
ช็อตนะ
นะครับสำหรับ เอ เอ วี เพราะว่าราคาถือว่ายังลงมาน้อยในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ เอาล่ะ แล้วทองคำล่ะคะพี่บ๊วยคะ
ตัวของ
อือทองใช
ราคาทองนะครับ
่
ทองเนี่ยเอ่อผมว่ายังเจออุปสรรคเหมือนกันตรงบริเวณแถวแถว high เดิมตรง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะประเด็นตอนนี้เนี่ยนะครับคือราคาเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาพอสมควรแล้วประมาณ
ค่ะ อืม
จากโลหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยขึ้นมาก็ประมาณแปดสิบเหรียญแล้วอาจจะมีลงมาพักแถวแถวบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยเป็นไปได้นะเมื่อวานนี้ค่อนข้างเหวี่ยงนะ
ค่ะ
low high เนี่ยโอ้แบบเบี่ยงกันประมาณสี่สิบเหรียญเลยนะครับวันนี้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
ระมัดระวังระมัดระวังหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าแรงกดดันจากดอลลาร์เนี่ยก็ยังมีอยู่นะเพราะว่า
อืม
dollar index เนี่ยก็แกว่งขึ้นมาใกล้ๆเก้าสิบสามจุด high เดิมของเขาในช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะครับก็อยู่แถวๆบริเวณ
ค่ะ อืม
เก้าสิบสามจุดห้า แถวๆนั้นนะนะครับถ้ายังแข็งค่ากลับขึ้นมาทองคำอาจจะมีแรง
ค่ะ
take profit ได้นะครับ
โอ้ โอเค
อันนี้ก็อาจจะต้องระวังใครมีก็
ระวังเนาะ
อาจจะพอที่จะ มีการเด้งขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เนี่ย take profit ทำรอบไปบ้างนะครับแล้วลงมารับคืนตรง
ค่ะ อืม
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะพอทำได้เพราะว่าน่าจะเริ่มที่จะ sideway ออกด้านข้างเหมือนกันสำหรับตัวของทองคำนะครับยังไม่เห็นแรงซื้อของ
อืม
กองทุน เอส พี ดี อาร์ เข้ามา
ค่ะ
สักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็มองว่าน่าจะเป็นการลดความร้อนแรงครับแล้วก็อาจจะ sideway ในกรอบ
ได้เลย อืม ค่ะ
ที่กว้างหน่อยนะครับ
อืม
ครับ
ได้ค่ะ เอาล่ะพี่บ๊วยตอบคำถามให้กับพี่ๆนักลงทุนหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับได้เลยครับ
อยู่หน้าจอไหม ได้นะ อ่ะพอดีว่ามีพี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะ
ครับ
มีพี่นามทวงด้วยนะ คุณนุ้ยถามไทยคมมาสองรอบแล้ว ไม่ตอบให้เลย ถามให้พี่บ๊วยละกันเนาะไทยคมพี่บ๊วยดูให้หน่อยสิคะ
อ๋อ ครับส่วนตัวของไทยคมนะครับ
ค่ะ
จริงๆไทยคมเนี่ยไปทำพีคสุดเนี่ยประมาณสิบสี่บาทแล้วก็ปรับฐานลงมาต่อเนื่องในช่วงเดือนเดียวนะครับตอนนี้กำลังทดสอบเส้นสองร้อยวันยังดูไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่เพราะว่ารอบนี้ถ้ายืนตรงแถวๆสิบเอ็ดบาทไม่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะลงมาตั้งหลักตรงบริเวณสิบบาทหกสิบก่อนแล้วอาจจะเห็นสิบบาทนำแนวโน้มไม่ดีครับน่าจะอยู่ในช่วงการปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
indicator เกิด sell signal ด้วยคุณน้อย
อืม
นะครับถ้ามีก็ยังไง
ดี
อาจจะลดพอร์ตลงมานะครับหรือว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยตั้งรับดีกว่าแถวๆสิบบาทนะครับ
ขาย อืม ค่ะ ได้เลย อ่ะ ต่อไปโรจนะค่ะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ
ครับตัวของโรจนะนะครับ
โรจนะจ้า
ก็ดูเหมือนพยายามกลับขึ้นมายืนเจ็ดบาททำไม่สำเร็จนะครับรอบนี้ถอยลงมาเนี่ยผมว่าน่าจะลงมาทดสอบสักหกบาทหกสิบก่อนนะครับเนี่ยตรงโซน
อืม ค่ะ
หกจุดหก เนี่ยเป็นโลเดิมของรอบนี้แล้วเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันด้วยนะครับดูแล้วยังทรงยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ในทรงของการปรับฐานอยู่ครับ
อืม ค่ะ อืม ได้เลย เอาตัวสุดท้ายแล้วกันนะคะ
ครับ
ต่อถามตัวของ เดี๋ยวนะ หายไป เดลต้า เดลต้า แนวโน้มเป็นไงคะ รับได้ไหม
เดลต้านะครับ
<chuckles>
ก็วันนี้เริ่มยืนยืนนะครับลบน้อยลงแล้วนะครับหลังจากลงแรงมาสามวันนะครับก็ผมคิดว่าตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงโซนแนวรับสักบริเวณห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับแนวต้านเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอ่อขอโทษนะประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วก็หกร้อย
ห้าร้อยเจ็ดสิบ จ้ะ
นะครับผมว่าน่าจะเริ่มยืนแล้วเดี๋ยวต้องดูกลับตัวว่าขึ้นไปเนี่ยจะกลับไปชนหกร้อยได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนยังอยู่ในช่วงการปรับฐานยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีการลงมาตั้งหลักตรงบริเวณห้าร้อยหกประมาณห้าร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ได้เลยพี่บ๊วย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ แล้วเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่บ๊วยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ติดตามได้แต่ทุกวันอังคารเลยนะคะ แล้วก็คำถามตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อาจจะถามให้ไม่ครบทุกคำถามเนื่องจากว่าเวลาของเราเนี่ยมีค่อนข้างที่จะจำกัดนั่นเองนะคะ